งัวจอย
จักแล้ว
เอางัวจอยมาเลี้ยงเอางัวเอามาเปลี่ยนเอางัวอ้วนพี่น้อง
เออ บานนี้ข่อยก็เลยเสือเลยนะงวดแรก
เจ้าของเจ้าของเพิ่นจนได้ซื้ออันหัวอาหารมาให้กินนะพี่น้อง
มันมานี่มันมาแลกกันน่ะ มันเอาไป ไอ้ยังข่อยบอกมันวางไหน
เอามาขุน
เอาจังไดว่าก็ได้ก็แค่
โอ้จะมาถือกัน
งวดหน่อยนะ
พ่อค้านี่แท้น้อเกษตรกรมือใหม่เฮา
มันจะไม่ได้ซื้อนะ มันก็จัดให้ตัวบานเนี่ย
บ่ทันเหล่เหลี่ยมพ่อค้าเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ ยบานเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
อันว่าซุ่มเขาขาแม่มันน่ะเนาะ
โอ้ยยายเอ้ย
ขาเป็นเส้นนะบัดนี้เนาะ
บานนี้ข่อยเลยว่าข่อยเลยออกมาส่งบานนี้ข่อยข่อยจ่ายเขาแล้วเนาะ
โอ้ย เอามาเสียดายแทนได้บัดนี้
ข่อยออกมาส่งบานนี้
ตั้งสามหมื่น
ปาด
ข่อย สองหมื่นมันไปเอางัวเถ่าเขามาก็เจ้า
บ่
อ่า
บอกข่อยฟังอยู่
บ่บ่ไอ้พูดถึงว่าง่วงง่วที่แม่ขาวนั่นมันขายได้สามหมื่นกว่าสี่หมื่นไหน
นั่น สามสี่หมื่นแล้วงัวแม่นั่น
เออสี่หมื่นเขาสิเปียวสี่หมื่นข่อย
เออ
อ่า
รู้จักยุคเขาก็บอก
เออเออ
จะไปถ้าเฮาไปซื้ออยู่ตลาดนัดนั่นตัวละสามหมื่นนั่นงามกว่าหัน
เออนี่ว่าเนี่ยเนี่ยงัวไตอ้างเนี่ยแม่ก็ลูกติดอันสามหมื่นบอกกันแล้วข่อยแล้วน่ะ
เอองาม
เออ
ข่อยยังสิได้ใส่หกพันเงินบ่
กว่าหัน
เออ
ท่านข่อยขายเป็นเงินสดน่ะน่ะ
เออ
วานี่ อันวานี่เจ้ากับเบิ้งแน่วานี่เอามา ข่อยว่ามึงเอาไปเปี้ยงงัวกูกลับขึ้นมามึงมายุ่งเกี่ยวเฮ็ดหยัง
เออ
หยามก็บ่ได้เกี่ยวข่อยมาด่าข่อยด่าเมียน
อื
ข่อย
ม
มึงมายุ่งเกี่ยวกับงัวอายกูเฮ็ดหยังกูก็เลี้ยงผู้เดียวข่อยว่า
เออ
อัน มันเลยไปเบิ่งเขาเฮ็ดสิ่งนี้อันเขาเฮ็ดหนังที่อันหนังเข้มแล้วงัวตัวน้อยตัวนั้น
โอ
มันเห็นอ้ยู่ต้นขายแต่แม่ไป
อัน ลูกมันนั่น
ลูกมันมันขาปันนี่พูดกัน
เอายายอันละลูกกับแม่ได้ไปนำกันบ่หรือแยกกัน
ไปน้ำกันมันเอาไปน้ำกันเบิด
เอ้า อันลูกกับแม่มาเปลี่ยนเอาอันลูกกับแม่นี่มาเปลี่ยนโหดแม่นั่นน่ะเนื้อหนังดี
เออ ไปเอาหัวหารมันกินตัวนี้ก็จ้อยคักกันนี้เอามาที่แรกเนี่ย
ขายก็สิประมาณ ได้สี่หมื่นกว่าอยู่กับลูกก็สิประมาณห้าหมื่นกว่าอันกัดงัวกัดเนี่ย
มันมันออกอังกัดได้ครับนี่ว่าเนี่ยฮะว่ามันออกอังกัด ว่าอังกัดเนี่ย
งัวผสมกัดเนี่ยยายงัวบ่มีราคาโอ้
ขายก็บ่
ย
บ้านบันนี้แล้วบ้างอันอัน
ได้เนี่ย
เออบัดนี้ก็ซื้อหัวอาหารมามาขุน
หัวหารมึงลูกคันว่าท่าน คันว่าท่านว่าเหลี่ยม
บ่ต้องเฮ็ดบาป
โอ
ปานนี้นี่
้
ให้ว่ามีตักกระดูกย่างกระยากที่แรกคุณจังไหนจังกะเอา
ยเนาะจักสิว่าจังใด
เนาะ
ข่อยเงืด
โอ้ยผัวเจ้าคือเป็นคนจังซี่เฮ้ยยาย
ตากตากแดดตากแดดก็บ่ได้เนี่ยว่าเนี่ยว่าอัง
ยาย
หืม
กัดเนี่ย
ข้อยคือเบิดความสิเว้าแท้เหรอ
ข่อยสิข่อยสิเว้า ข่อยสิเว้าสร้างอัน
เออเอ
ตั้งแต่รถอีแตนกับเขาบ้านเขาเมกเว้ากับลูกไปเอาเจ้าเห็นบ่คัน
อ งัวมันเฒ่า
อืม
มันรูปตลอดข่อยว่ามึงสิมานับหนึ่งตลอดบ่ชีวิตมึงข่อยว่า
อืม
งัวตัวนี้
ข่อยว่าให้
งัวตัวนี้เป็นงัวงัวสุดลูกแล้วมันงัวเฒ่าคักแล้ว
อัน
มันสุดลูกแล้ว
บานี่บ่ มันมันฉีดยาวิตามินก็สี่สิบห้าสิบแล้วมันบ่
อืม
ซีซีบัดนี้การหัวหารสอบที่สองก็คันว่าท่านย่างก็แปลว่าไปตะเกีย
อัน จ้อยหลาย
อืม
เจ้าบ่อยู่บ่เขาเอามาเปลี่ยน
บ่
บ้านนี้ข่อยถามแน่ว่าอันผัวเจ้าจะได้ยกไปฮู้กับอันนั้น
มันว่ามันว่าตกขาวขาวนี่
เขาเอาเอางัว
เอ
ยายคอย้
ขายก็ขาย
ย
ลุบลุบเลย
คอยว่าสิค่ะฮะ
ลุบลุบทุนเลย
มัดเลยสิ
เออบ่ว่าคือแม่ขาวแม่ขาวได้อยู่สามหมื่นแปด
เออล่ะเขาก็
บ่ต่ำกว่าสามหมื่นแปด
เออเขาก็สี่หมื่น
ถึงสี่หมื่น
ลักซี่พู้นแหล้วลักซี่
กว่าเขาก็ได้เครื่องหูเครื่อง
อ่า
พู้นแหล้ว
เนาะ
แม่นเดี๋ยวมันมันมันบ่หลุด
ค่อยจมปักเลยยังว่า
โอ
บ่หลุดเลย้สี่หมื่นงวดงวดบ่ขาวแม่นั่น
ย บ้านนี้ มันจังได๋มันมีความสามารถเอาไปได้
โอ้ยมันบ่ยากเด้ล่ะยาย
มันเก่งมันยังดีมันเก่ง
พวกนี้มันบ่ยาน
เยอะ
เอาขึ้น
อืมเรื่องว่าเขาว่ามันคือเก่งแท้
เอาขึ้นรถมันก็ขึ้นข่อยบ่เห็น
มันเอาขึ้นผู้เดียวมันเลยโอ้เจ้าบ่อยู่
ก็เมียมันเมียให้มันตัวข่อย
เออ เออเออ
บ้านนี้ข่อยเลยเอาข่อยกับข่อยกับมีสติแน่ข่อยว่าเอ้าพ่อค้าแบบนี้มันบ่เป็นชาเป็นตะเว้านำตัวเออคันซั่นข่อยจะไว้หันลาอันเพราะว่ามันเป็นงัวอ้ายข่อยอ้ายข่อยตายปะ
เออ
มันบ่เว้านำข่อยข่อยอยู่ในบ้าน
เออ
มันหลิวหลิวมาทงหลิวหลิวมาทงเลย
อืม
วันนี้เขาไปหาข่อยจังซี่ ข่อยท่านได้ใต้เขาข่อยหนึ่งเขาอยู่อุ้ยข่อยมามักแห้งแค่พะนะ
เออ
อันอันลูกมันลูกแม่พะนะแต่ว่าแม่มันจ้อยว่าซั่น
อ่า
ผู้ไทยเฮียงข่อยเบ้า เอาขันมันงามมันสมบูรณ์สมหยังกะเอาไปโลดข่อยเมื่อยเกี่ยวหญ้าข่อยเมื่อยข่อยนั่น
อืมอืม
อันไปไปเลี้ยงเอาไปล่ามก็ไปบ่ได้จ้ะนะลูกลูกมันบ่ไปนำมันก็กลับมาจังซี่นะ
อืม อืม อืม
อ่า
มันเป็นภาระข่อยค่ะข่อยก็เลยบอกแบบนั้น
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นมักแฮง
เออมันว่าเป็นตัวลูกเป็นตัวแม่มันก็
อืม
จ้า
เลยมากว่านี่โอ้ย
อืมเพิ่นเลยมัก
โอ
โอ้ยพอจิ้ตเอ้
เปลี่ยนเอาไปทั้งแม่กับลูกบ่เปลี่ยนแม่กับลูก
ยเราเราเป็นคนนั้น ง่ายๆเนาะ
ป้าตัว
มันบ่แม่มันดันเป็นคนดันทุลังข่อยก็บอกแล้วข่อยบ่ได้ตัว
เราบ่ เราบ่
เดี๋ยวแต่ลูกแต่ลูกมันก็สิได้ได้ไปเฮ็ดได้หลายเมื่อได้
เราบ่ศึกษางัวพร้อม
สี่ห้าพัน
เป็น โอ้ยบ่แม่นดอกบ่ยอเจ้ายาย
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ เนื้อมันนั่น
มันอ้วนเด้เนาะ
โอ้
หมื่นกว่า
ยเจ้าอย่าว่าสี่ห้าพันเถาะ
แค่ขายเด็ดขายตัว
มันอ้วน
อืม
มันอ้วนเด้มันอ้วนเด้งัวน้อยตัวนั้นเนาะงัวเถิกพร้อมนะ
ก็ได้หมื่นกว่า แม่มันมีเนื้อตัวนั้นงัวเถิกมันมีเนื้อ
เออมันมันคือกันกับแม่มันเนาะแม่พวกงัวซุมนี้พันนี่เขาเจ้า
มันได้หมื่นกว่า
อืม
เว้าอยู่
มันได้หมื่นกว่าอยู่
อืม
งัวเถิกเลย
เบิ่งแล้วบ้างอันเห็นแล้วเบิ่งให้ว่าอันอันแล้วเบิ่ง
อันนี้แล้วนี่
น้อยเนาะยายเออ
เอ อ
อันนี้อันนี้งัวลูกเจ้าว่าติตัวนี้
เออลูกชาย
ลูกชาย
อันนี้งามอยู่งัวนี่
อันซื้อมาใหม่หรือว่าเอา
มันซื้อมาใหม่มันซื้อสี่หมื่นกว่างัวแม่ม่านี่นมเริ่มไข่แล้ว
เออคือเออก็คืออยู่นี่คืออยู่
เอออันนี้มัน
เออ
นี่งามอยู่นี่
สมราคาอยู่นี่สมราคาเงิน
เออ
เอองัวแดงนี่งัว
อยู่ ขายมันต่อไปเวลางัวมันขึ้นมันก็ได้
เออ
นมนมมันอยากไข่หู
ห้าหมื่นหกหมื่นอยู่
อ
พร้อม
แม่นมันเป็นงัวงัวงามอันนี้งัวงามงัวเสียง
ืมมันสมเงินอยู่ดอกยายสี่หมื่นเนี่ย
เออสี่หมื่นกว่า
อ่า
อืม
ลูกชายซื้อมันซื้อทั้งเฟซ
พ่อซื้อนี่ซื้อ
เออ
ทั้งไลน์เด้นี่
เออไม่ได้
เออซื้อทางเฟซ
เพื่อนกลุ่มเขา
ดีเลย
เออเพื่อน
หั่นแหม่
อ่า
กลุ่มกับใครอยู่ดอก
เออเขาเขาอันนี้
บ่ถืออันเขาตัว
อันเนี่ยนมมันเริ่มไข่แล้วเขาก็
อืม
เออ
นี่อยู่ที่จริงมันมันสิออกวันที่สิบดีละแต่ว่าเขาหวานเลทไปอยู่ว่าซั่นแม่นบ่
อัน งัวแม่นี่มันได้ลูกมาตัวหนึงแล้วอืม
เออเอาเจ้าคือรู้จัก
ข่อยฮู้ข่อยเบิ่งเขามัน
ป้า เจ้าดอกเจ้าว่าเขาติเถือกว่าเออได้ลูกตัวนึงแล้ว
ถูกบ่ ถูกนั่น นั่นถูกได้ลูกมาแล้วตัวหนึงนี่ตัวสองในท้องนี่อืม
เออเออเออนั่นละ นมมันก็เริ่ม
มันมันสิออกออกก็ดีติดเจ้านี่
บอมมันเลยมาแล้ว เอออันเพราะว่าเขาว่ามันสิเลทไปอยู่
แม่นอยู่บ่ยายนม
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเด้
ว่าซั่น
บ่แม่นดอกนมคือหัวตะ
ฮะ
บ่แม่นเด้
ตั้ง
เออเออนั่นละนมหัวกระตั้ง
ยายบ่แม่นหัวตะตั้ง
เพราะว่างัวนี่
เออ
อืม
งานท้องก็อยู่ท้องบางห้าเดือนเด้อสี่เดือนเด้อ
ฮะ
งัวเขาได้ท้องห้าสี่ห้าเดือนเด้อบ่ทันออกง่าย
เอาในใบเอ็นผสมเขาก็ให้
ไอ อันยายยายมันนมมันสิเริ่มไข่มันนั่นพูละแล้วรออีกประประมาณเป็นสิเป็นเดือนพูละยาย
เออ เออเออแม่นคือความยายดวงนี่ล่ะ
อีหลี เออ
เออ
นมมันหัวตะสิเริ่มสิตั้งเต้าอืม
นี่มันมันเริ่มมันเริ่มหยุดแล้วเนาะ
เออ มันเริ่มนี่แล้ว
มันมันบ่คือว่าซุมนั้นซุมนั้นมันตรงเลงนะพ่อ
อืม
เออ
เออมันคนละพันนะ
นี่จะได้ฟังความข่อยประมาณเดือนหนึงนี่
นี่
เออสิออกอีดอก
เออ
เพราะว่างัวมันท้องมันยังบ่ทัน
อืม
เออหมอหมอ
หย่อนแหม
อืม
ก็มาตรวจแล้วป้าตีนใหญ่แล้ว
เออ
อืม
ตีนลูกมันนั่น
อืม
เออเพราะว่ามันมันท้องบ่ทันหย่อน
งัวมันสิประมาณแปดเดือน
โอ้ยพอคิดเอ้ยพอ
แปดเดือนกว่า
ติ
คิดคือได้งัวนี่คือ
ได้
งามแต่ตีถือใจแต่ตี
มักงัวนี่ คือได้ง่างัวงามนี่เนาะ
<laughs> โอ
โอ้
อยากได้งัวนี่
้ย
ยเขาพ่อบ่ถือใจดีใจชื่อเรียกเรียกเขาเข้าไปบอกข่อยอ่ะ
เอา เอาไป ป่านนั้นป่านในหมอลำป่านในนิทานพี่น้องงัวงามๆไปเปลี่ยนเอางัวขี้ลายพี่น้องเอ้ยเงินก็บ่ได้ตืมมาจักบาท
นี่ท่านกล้อมมันเรื่องอันนี้ยังไง้
โอ ยเนาะ
อันเก๊ก
แต่เป็นเศรษฐเกษตรมือใหม่อีหลีเด้อ
เก๊กบอกว่าเก๊กเก๊กเก๊กเกิน
มันบ่แม่น ข่อยเคยเลี้ยงอยู่อยู่บ้านแต่ว่ามันไทเฮียนข่อยงัวยางบ่ได้มันก็ไปเอา
อืม อืม
อยู่บ้านน่ะนะ
วาสนา นี่ลูกมัน
มัน
ลูกมันอืม
บ่น่าบ่น่าบ่น่าว่าไอ้
อืม
ลูกมันยายอีกประมาณเป็นเดือนบุละยาย
ว่างามไม่ค่อยคิดได้หรือว่าไอ้ค่อยคิดนี่
อีกเป็นเดือนติ
อืม เป็นเดือน
อือคือแปรเดือนนั่นซั่นติ
เออ
เย็นกลัวๆขึ้นแล้ว
อืม อืมบ่
มันยังบ่หย่อนอยู่ท้องมันยังติงติงอยู่
แต่ฮะอัน แต่ของข่อยอีก
เอาไปเขาไปเขาเขาเขาอันเขาไปใบผสมเทียมเขาคืออันเขียนในเฮาแบบนั้นน่ะ
เขียนกะยามันตัวดิยาย
บางเทื่อกับใบปลอมเด้อครับบางเทื่อใบปลอม
ติ
ของข่อยยังถือใบปลอมเลย
เด้อเอาใบใบผู้อื่นมาให้เด้อ
มันตัวติ
ตัว
แม่นมันบางเทื่อบ่แม่นใบของมันเลยเด้อใบปลอม
ยายตัวข่อยเจอมาแล้ว
อืมติ
เด้อ
ของข่อยอีขาวนั่นสิออกเดือนตุลาพะนะเดี๋ยวนี้เดือนธันวายังบ่ออกอยู่ยายงัวนั่น
เออ ติ
จนได้มาสวมใหม่พุ่นแล้ว
เออ
ผสมไหมติ
ได้มาสวมใหม่เอาสวมโตใหม่
โอ้มันมีทุกรูปแบบไปยายเอ้ยเจ้าน่ะ
มันมันตัวอย่าไปเสียมันคักหลายเด้อกับอันพวก
เล่นกับงัวกับพ่อค้าแม่ค้าน่ะ
อืม
พ่อค้า
สิเจอบทเรียนไปหลายพี่น้อง
บ่อันอันอัน อันนี้ลูกข่อยอันอันนี้บัดนี้
อืม
มันก็ว่าในใบอันนั้นก็ก็ก็ยืนยันแต่อันนั้นละลูกข่อย
แต่ว่าที่แน่ๆมีลูกแท้
มีแล้วอันเขาหมอมาตรวจแล้วเมื่ออันมาผสมนี่นั่นละบัดนี้อันก็เลยว่าตรวจเบิ่งให้แน่หมอว่าซั่นนี่เนาะ
มีเออมีแท้เออ เออ เออ เออเออ
นี่บัดนี้โอ้ตีนตีนมันใหญ่ดอกตัวนี้ลูกมันระวังในเด้อว่าซั่น
ลูกมันมีแท้อืม อืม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 
ตีนลูกมันเปิงเทิงแล้ว
อืม อืม
อืมเขา
โอ้หูหูมักแต่มันหูเนาะยายเนาะ
อืมมันหูนะ
อืมมันหูแหม
อืม
อันนี้แห้งงูตัวพุ่นน่ะจะ
คนบายเลย
อ้า
ไปนำ
อ้า
วสมกันที่คิดว่ามันถือใจตัวเดียว
ไม่ไงคิดเนี่ยว่าว่าจะ
<laughs>
อ้า
มีอะไรว่าอังกัดเนี่ย
เอา
วว่ามัน
เอาเลย เอาละยายมันสิ้นมันสิคือกันกับเฮากับบ่จัก
เออ
อังกัดเนี่ย
อืม มันค่าสิเป็นของเฮามันก็ได้มา
อืม
แต่ว่าก็ให้เจ้าศึกษาไว้เด้อยายเด้อ
กัดเนี่ย
เล่นน้ำงัวน้ำควายนั่นเบิ่งดีๆ
โอ้ ย